สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาตามรอยร้านหมูกรอบเจ้าดังของจุฬานะคะ จานนี้เป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะ โอ้โห หนังหมูกรอบมากอร่อยรสชาตินะคะ หวานมันเค็มทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยมากเลยละค่ะ ความเด็ดของจานนี้นะคะก็คือความกรอบของเจ้าหมูกรอบนี้แหละที่กรอบถึงใจสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียว จานถัดไปนะคะเป็นผัดหมื่นลี้หมูกรอบค่ะ ก็เป็นผัดวุ้นเส้นนะคะกับหมูกรอบซอสของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครเลย จะว่าสุกี้ก็ไม่ใช่จะพริกเผาก็ไม่เชิง แต่อร่อยมากเลยค่ะ แล้ววุ้นเส้นเนี่ยโอ้โหซับน้ำซอสได้อย่างชุ่มฉ่ำมากๆเลย ให้มาจานใหญ่มากๆเลยนะคะ ส่วนหมูกรอบเนี่ยให้มาเยอะมาก แล้วก็หมูกรอบเนี่ยยังคงความกรอบได้อยู่ หนังเนี่ยกรอบมากๆเลยแหละ แล้วก็มีกลิ่นคั่วกระทะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุงไข่หรือว่าผัดวุ้นเส้น หอมกลิ่นคั่วกระทะมากๆเลยล่ะค่ะ อาหารที่นี่นะคะ รสชาติจัดจ้านเยี่ยมทีเดียว ชิงแนะนำว่าควรทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ จะฟินมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่ารสชาติอาหารของที่นี่นะคะ ค่อนข้างเจ้มจนจัดจ้านนะคะ เอ่อ ทานกับข้าวเนี่ยเข้ากันมากๆเลย